สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับใจถึงใจในวันนี้แล้วก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับผู้ที่ประสบภัยในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายน่านนะครับแล้วก็รวมไปถึงสุโขทัยในปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนะครับก็น้ำป่าไหลหลากนะครับไปในหลากหลายพื้นที่อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลก็พยายามเร่งหน่วยงานในการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้พี่น้องทุกพื้นที่นะครับโดยเร็วที่สุดโดยล่าสุดนะครับทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการมอบถุงยังชีพชาวบ้านเวียงแก่นนะครับยืนยันในส่วนของปริมาณน้ำนะครับไม่เท่ากับปี 54 ย้ำนะครับว่ารัฐบาลเร่งในการคลี่คลายสถานการณ์นะครับขอให้พี่น้องประชาชนอย่ากังวล ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยนะครับในภาคเหนือพบปะให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางด้านของนายภูมิธรรมกล่าวนะครับว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนซึ่งทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีฝากความห่วงใยถึงทุกคนนะครับแต่ด้วยข้อกฎหมายนะครับที่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการต่างๆแล้วจึงจะมีอำนาจในการสั่งการยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยและต้องการมอบกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทางด้านของนายภูมิธรรมยังได้มีการกล่าวในฐานะรัฐบาลนะครับว่าตนปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่และแก้ไขปัญหาและสั่งการนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกอย่างนะครับเดินหน้าไปอย่างเรียบร้อยรวมทั้งนะครับข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับต่างก็มีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำซึ่งรัฐบาลนะครับพร้อมรับฟังและก็ร่วมมือนะครับแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ขณะที่ในส่วนของการเน้นการแก้ไขปัญหาน้ำเฉพาะจุดนะครับในพื้นที่ภาคเหนือก่อนและป้องกันนะครับน้ำที่จะไหลลงมานะครับในส่วนของภาคเหนือตอนล่างจุดไหนนะครับที่สามารถแก้ไขและรีบดำเนินการทันทีอย่างไรก็ตามครับคุณฟังมวลน้ำบางส่วนนะครับมีการเคลื่อนตัวไปที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งจังหวัดนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวถึงในส่วนของส่วนรวมนะครับลงพื้นที่นะครับในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสทนช.นะครับดูการจัดการแก้ไขปัญหาทางน้ำในระยะยาวกระทรวงคมนาคมดูแลเรื่องเส้นทางถนนตัดขาดเร่งซ่อมแซมนะครับปรับปรุงให้การสัญจรดีมากยิ่งขึ้นรวมทั้งนะครับการวางแผนทางน้ำอาจจะต้องมีการเจาะคอสะพานนะครับหรือทำให้นะครับทางน้ำไหลผ่านเพื่อเป็นการระบายน้ำได้เร็วกระทรวงพาณิชย์นะครับเตรียมการในชั้นต้นนะครับได้มีการนำรถโมบายเพื่อเป็นการดูแลประชาชนรวมถึงนะครับรวบรวมอุปกรณ์นะครับในการก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูสภาพบ้านทั้งหมดนะครับโดยได้มีการประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดในการนำนักเรียนนักศึกษานะครับในส่วนของเทคนิคอาชีวะต่างๆนะครับในจังหวัดเชียงราย ร่วมดำเนินการในการแก้ไขปัญหาต่างๆขณะที่ทางด้านของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเตรียมการแนวทางในการชดเชยนะครับพื้นที่ไร่นาอีกด้วยทางด้านของท่านรองนายกครับก็ได้มีการกล่าวกับพี่น้องประชาชนนะครับว่ารัฐบาลทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งทางนี้ก็มาให้กำลังใจแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะครับฝากกำลังใจและความห่วงใยมาให้พวกเรานะครับได้รับฟังข่าวและเป็นห่วงในหลายเรื่องนะครับเรื่องที่ผ่อนคลายลงได้บ้างเพราะว่าน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นน้ำหลากมาแล้วก็ไปนะครับหากฝนนะครับไม่ตกมากไปกว่านี้นะครับก็จะค่อยๆผ่อนคลายลงนะครับซึ่งน้ำในแม่น้ำโขงนะครับยังพอไปได้นะครับยืนยันในส่วนของปริมาณน้ำนะครับยังไม่เท่าของปี 54 วันนี้ครับทางด้านของทางรัฐบาลครับต้องเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับทั้งทรัพย์สินไร่นาซึ่งทางตนเองนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะดูแลนะครับผ่อนคลายความทุกข์ของพี่น้องประชาชนและสั่งเจ้าหน้าที่ในการลงพื้นที่นะครับในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมต่อไปอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังอยากให้ทุกคนนะครับคลายความกังวลรัฐบาลนะครับพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และจะเร่งในการฟื้นฟูนะครับดูแลสภาพบ้านเรือนให้กลับมาเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุดขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนมีความปลอดภัยและแก้ไขปัญหาภัยพิบัตินี้ไปด้วยกันขอส่งแรงกำลังใจและร่วมมือกันเพราะว่าเราคือคนไทยด้วยกันนั่นเองครับคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นสารจากท่านรองนายกรัฐมนตรีครับที่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ในการลงพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเกิดการเปรียบเทียบนะครับของฤดูกาลนะครับความเปรียบเทียบนะครับในการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งเกิดจากภาวะโลกร้อนนะครับต้องแก้ไขปัญหาโดยไม่ทำลายป่าไม้ต้องจริงจังนะครับเมื่อฝนตกลงมาไม่มีต้นไม้ดูดซับทำให้นะครับเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมพื้นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรได้สำหรับในส่วนของหน้าที่เฉพาะของทางรัฐบาลนะครับที่ได้มีการจัดทำแล้วก็จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ก็มีถุงยันชีพนะครับที่จะมามอบให้ในหลากหลายอย่างที่ทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ภาคเอกชนได้มานำมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอีกด้วยโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการย้ำนะครับว่าให้ประชาชนนะครับติดตามสถานการณ์ในการแจ้งเตือนและพยากรณ์อากาศนะครับจากส่วนราชการอย่างใกล้ชิดปัจจุบันนะครับได้มีการนำรถโมบายนะครับลงพื้นที่เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนะครับกำหนดจุดเกิดเหตุนะครับน้ำท่วมได้อย่างแม่นยำเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้ล่วงหน้าและนำข้อมูลนะครับมาแก้ไขปัญหารัฐบาลนะครับลงทุนในการบริการจัดการในทั้งระบบนะครับทำให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับก็ได้อย่าวิตกกังวลและติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและรวมไปถึงนะครับจากข่าวสารทางด้านของทางราชการเพื่อที่จะได้มีการเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับรัฐบาลนะครับยืนยันนะครับว่าการดำเนินการอย่างเต็มที่หากมีอะไรนะครับเหลือบากกว่าแรงนะครับก็ขอให้ประสานไปยังส่วนราชการผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะเป็นศูนย์บัญชาการในการสั่งการในจังหวัดขอให้กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในความเดือดร้อนนะครับทางรัฐบาลเองจะเร่งคลี่คลายนะครับทุกข์ของประชาชนให้เร็วที่สุดด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบเหตุด้วยนะครับ อีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดโดยเฉพาะนะครับจากการติดตามและรับทราบข้อมูลข่าวสารของพี่น้องประชาชนซึ่งได้มีการสั่งการนะครับให้กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลทำหน้าที่เป็นหน่วยงานในการเชื่อมประสานระหว่างหน่วยภาครัฐกับประชาชนโดยยึดแนวทางในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตทางด้านของนางสาวจิราพรกล่าวนะครับว่ากรมประชาสัมพันธ์นะครับได้มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมนะครับซึ่งจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยโดยมีสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักและบูรณาการการทำงานระดมผู้ปฏิบัติงานสื่อของกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่มีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์พร้อมทั้งนะครับรายงานข่าวอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการนำมาสู่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์เองยังได้มีการปรับรูปแบบในการนำเสนอรายงานข่าวและรายงานต่างๆทั้งของส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อเป็นการรองรับนะครับการสื่อสารสถานการณ์อุทกภัยเพื่อสามารถนะครับติดตามได้อย่างทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานีโทรทัศน์ NBT 2 HD ซึ่งเปิดเป็นช่วงพิเศษนะครับนั่นก็คือสถานการณ์ช่วยเหลือน้ำท่วมในรายการ Better Future ในเวลา 10 น.ถึง 11 น.ของทุกวันและรายการ NBT นะครับมีคำตอบช่วงเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สรุปสถานการณ์น้ำในส่วนของรายงานข่าวภาคค่ำนะครับก็จะเป็นเวลา 17 น. 30 น.ของทุกวันด้วยนั่นเองในส่วนของวิทยุนะครับก็อยู่ใน FM 92.5 MHz ช่องทางออนไลน์ในการติดตามข่าวสารนะครับก็จะสามารถติดตามนะครับผ่านทาง X ได้และ Facebook นะครับของเพจ NBT Connect NBT 2 HD กรมประชาสัมพันธ์เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับจะมีการไลฟ์สดนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์อีกด้วยทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์จะทำหน้าที่นะครับเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารสถานการณ์อุทกภัยเพื่อเป็นการสื่อสารนะครับให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่องทางต่างๆนำไปสู่การดูแลช่วยเหลือจากทางภาครัฐในอย่างเต็มที่และทันท่วงทีทั้งนี้ครับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยสามารถประสานงานนะครับยังช่องทางต่างๆที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการหรือโทรสายด่วนเบอร์ 1111 ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์นะครับทำเนียบรัฐบาลและสายด่วนนะครับ1784 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสายด่วนนะครับ1567 ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยสายด่วน 586 ทางหลวงและทุกช่องทางนะครับของหน่วยงานราชการซึ่งทางรัฐบาลนะครับเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วครับทั้งนี้ครับผู้ฟังก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อีกเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งครับทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับร้านค้าปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกแห่งนะครับต้องติดสื่อนะครับรณรงค์เพื่อเป็นการลดละเลิกการบริโภคยาสูบครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายแพทย์ธงชัยกฤติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการเปิดเผยและก็ระบุนะครับว่าทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการพูดถึงในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการแสดงสื่อรณรงค์นะครับเพื่อเป็นการลดละเลิกการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับบริเวณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับพุทธศักราช 2566 มีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการกำหนดให้ผู้ประกอบการร้านค้าขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับทุกประเภทต้องติดแสดงสื่อรณรงค์นะครับเพื่อเป็นการลดละเลิกการบริโภคยาสูบขนาดไม่น้อยกว่า 7 คูณ 21 เซนติเมตรในบริเวณที่เปิดเผยนะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลาการทำงานอย่างน้อยนะครับ1จุดณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อเป็นการสร้างการตระหนักรู้นะครับเท่าทันต่อโทษพิษภัยอันตรายจากผลิตภัณฑ์ยาสูบให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนได้รับทราบนะครับก่อนตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบในบริเวณสถานที่ดังกล่าวทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังผู้ประกอบการร้านค้าปลีกที่ขายผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับสามารถขอรับสื่อรณรงค์นะครับเพื่อเป็นการเลิกบุหรี่หรืออยู่ในแคมเปญเลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักเพื่อนำไปติดแสดงในบริเวณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบได้2ช่องทางนะครับอันที่1นะครับคือสื่อพร้อมใช้งานนะครับโดยสามารถรับได้ที่สำนักงานสัมปสานมิตรพื้นที่ทุกแห่งนะครับทั่วประเทศและ2นะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับสื่อรณรงค์ต้นแบบเลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักได้ที่เว็บไซต์นะครับของกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบด้วยนะครับผู้ค้าปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับที่ฝ่าฝืนไม่ติดเครื่องแสดงสื่อสารรณรงค์นะครับตามที่กฎหมายกำหนดมีโทษปรับ 5,000 บาทตามมาตรา 36 วรรค 3 พรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับได้ที่กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคที่เบอร์ 025903852 เพราะว่ากรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีด้วยการร่วมมือสร้างสังคมปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองครับและนี่ก็คือข่าวสารนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับกับรายการใจถึงใจคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยกำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 50 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ถวายพระพรชัยมงคลด้วยใจภักดิ์ด้วยรักจากใจราชนาวี ในวันที่ 27 สิงหาคม 2567 เวลา 19:30 น.และวันที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โดยโอนเงินผ่านบัญชี ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บัญชีเลขที่ 115-1-07546-0 ชื่อบัญชีกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 50 และบัญชีธนาคารกรุงไทย บัญชีเลขที่ 663-2-27989-9 ชื่อบัญชี Red Cross Navy 50 ทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กองทัพเรือ www.navy.mi.th เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย